สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมขอเกาะติดกระแสรถไฟฟ้าในประเทศไทยกันหน่อยนะครับ เนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยผู้คนหันมาให้ความสนใจกับยานยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ
และก็ค่ายใบพัดฟ้าขาวอย่าง BMW ของเรานะคะ ก็ยังคงมี i-Family ค่ะ และเป็นแบรนด์ที่ top chart ฮอตฮิตในสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ทุกคนให้ความสนใจด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่งาน BMW Electrify Experience ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ซึ่งงานเนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ
ครับผมตามชื่อเลยนะครับ Electrify นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากยนตรกรรมไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม
และไฮไลท์ของงานนี้นะคะ นั่นก็คือการเปิดตัวครั้งแรกค่ะ กับ The First Ever BMW i five Touring นะคะ โควต้ามีมาเพียงแค่ สิบ คันเท่านั้น และทุกอย่างจะเป็นการจองออนไลน์ทั้งหมดค่ะ
จริงๆแล้วนะครับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ BMW เนี่ยคือ BMW หนึ่งหกศูนย์สอง อี นะครับเปิดตัวครั้งแรกในงานโอลิมปิกครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเป็นระยะเวลากว่า ห้าสิบสอง ปีแล้วครับ จึงมั่นใจได้ว่าเรามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งนั่นส่งผลให้กับรถยนต์ไฟฟ้าของ BMW เนี่ยมีเสถียรภาพสูงในปัจจุบันครับ
มากันที่การออกแบบของ BMW อันเป็นเอกลักษณ์ค่ะ นั่นก็คือเริ่มกันตั้งแต่กระจังไตคู่ด้านหน้า ในครั้งนี้นะคะ BMW ออกแบบมาได้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ พอใส่ Iconic Glow เข้ามาด้วย Iconic Glow นะคะ ยิ่งทำให้รถ BMW เนี่ยมีความโดดเด่น โดยเฉพาะเวลาที่เราขับขี่ในเวลากลางคืนค่ะ Iconic Glow จะอยู่ในรถรุ่น ไอ เจ็ด ไอ ห้า แล้วก็ ไอ X สอง ค่ะ
งานนี้นะครับเรามาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษ นั่นก็คือฟรี BMW Wallbox
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานสูงสุด สาม ปีค่ะ
ฟรี Charging Credit จาก Elex by อี แก ที มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถยนต์ไฟฟ้าของ BMW ภายในงานค่ะ ได้รับตัวนี้ไปเลยค่ะ Cable Charger ปัจจุบันนี้ค่ะ BMW ของเราได้พัฒนาแบตเตอรี่มาจนถึง Generation ที่ ห้า แล้วค่ะ ซึ่ง Gen ห้า นี้นะคะ ขนาดของแบตเตอรี่มีความเล็กลงค่ะ และน้ำหนักเบาขึ้น แต่ว่าความสามารถในการประจุไฟฟ้าเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่งผลทำให้รถยนต์ไฟฟ้าของ BMW นะคะ มีการประหยัดพลังงานที่มากขึ้นด้วยค่ะ
และคำว่า Gen ห้า นี้นะครับหมายถึงประสิทธิภาพในการจัดการพลังงานของระบบรถไฟฟ้านะครับทำให้รถไฟฟ้าของ BMW ที่ใช้แบตเตอรี่ Gen ห้า เนี่ยมีประสิทธิภาพในการจัดการพลังงานที่ดีนะครับทั้งยังส่งผลในเรื่องของความปลอดภัยของตัวรถด้วยนะครับและแบตเตอรี่ Gen ห้า เนี่ยมีอยู่ในรถยนต์ไฟฟ้าของ BMW ในทุกรุ่นย่อยเลยครับ
สำหรับภายในรถยนต์ของ BMW นะคะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะคะ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยทาง BMW ก็ยังออกแบบที่ยังโฟกัสที่ผู้ขับขี่เป็นหลักค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า Driver Oriented นั่นเอง หน้าจอจอ curve แบบนี้นะคะ เราถูกใช้ในรุ่น Series เจ็ด Series ห้า และ Series สี่ ค่ะ แต่ถ้าเป็นตระกูล X นะคะ เราก็ใช้ในรุ่นตั้งแต่ X เจ็ด X ห้า X หก ไอ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ สอง แล้วก็รวมถึง X หนึ่ง ด้วยค่ะ
และถือเป็นครั้งแรกของซีรีส์ห้าครับที่สามารถพับเบาะได้ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของช่วงล่างนะครับจะเป็นแบบ Adaptive Suspension หรือทำให้การขับขี่ในช่วงล่างของด้านหน้าเนี่ยมีความ firm กระชับ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Air Suspension ครับทำให้ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสัมผัสได้ถึงความนุ่มสบาย มาพร้อมกับระบบช่วยเลี้ยวล้อหลังหรือ Integral Active Steering ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าของ BMW ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ระดับ Professional ค่ะ ซึ่งจะมีมาในรุ่น ไอ เจ็ด ไอ ห้า และ ไอ เอ็กซ์ นอกจากนั้นนะคะ รถยนต์ของไฟฟ้า BMW เนี่ยยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการจอดอันชาญฉลาดที่มีมาในทุกรุ่นย่อยค่ะ
และนี่คือหนึ่งความภาคภูมิใจของ BMW ที่เราต้องการผลักดันให้ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี สองพันสามสิบห้า
และ BMW ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่เพียงรักโลก และสร้างความประหยัดเท่านั้นค่ะ แต่ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ก็ยังคงผสมผสาน character ของ BMW นั่นก็คือการขับขี่ที่สนุกและเร้าใจ
การยึดเกาะถนนเพื่อเสริมความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ